สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมต่อจากช่อง Hello Tokky นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แบรนด์ AOC ซื้อจากร้านค้า เจ ไอ บี ผ่านแอป Shopee อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย หน้าร้านเนี่ย ตัวนี้มันจะขายอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ แต่ผมซื้อมาทั้งส่วนลดด้วยทั้งใช้เหรียญด้วยเนี่ยตกอยู่ที่ สี่พันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมันมีสายมีอุปกรณ์แล้วก็รูปร่างหน้าตาของจอเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะฮะ ตัวจอตัวนี้เขา แพ็คเป็นพลาสติกกันน้ำมาให้นะครับ แพ็คเป็นพลาสติกกันน้ำมาให้เท่านั้นเองนะฮะ แต่ตัวในกล่องเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าโฟมกันกระแทกอยู่แล้วล่ะนะฮะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับ ซื้อมาจากร้าน เจ ไอ บี ตัวนี้ก็ต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพราะว่า จะเป็นใบรับประกัน อย่างหนึ่งเลยนะฮะ เวลาที่เราซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ส่งผ่านขนส่งเคอรี่นะครับ โอเค ตัวนี้ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ ก็ตัวซีลยังไม่ได้ถูกแกะนะฮะ ไม่ได้ถูกแกะเลยนะครับ ขออนุญาตข้างล่างแล้วกันนะฮะ โอเค ขออนุญาตวางนอนด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเค ดึงมาแล้วนะฮะปึ๊บ โอเคครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ก่อนนะในกล่องนะครับ ก็เช่นเคยครับ มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือนะ ปึ๊บ แล้วก็สาย ตัวนี้จะเป็นสาย อ่า เขาเรียกอะไรอะ D sub เหรอ น่าจะใช่นะครับ สาย D sub นะ เป็น วี จี เอ ธรรมดานะครับ หัวสีฟ้าแบบนี้นะ นะ D sub หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ มีเป็นสาย เอ ซี adapter นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เอ ซี adapter หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีเป็น HDMI มาให้หนึ่งเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นฐานนะครับ ฐานรองหนึ่งตัวนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอ้ ตอนแรกผมดีใจนึกว่าหมุนได้นะครับ <laughs> หมุนไม่ได้นะครับ ฐานรองหนึ่งตัวนะครับ มาดูตัวจอกันนะครับ ตัวจอ แทม นี่นะครับ อันนี้คือตัวจอนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ ดูพอร์ตก่อนนะครับ ก็จะมี D sub นะครับ หนึ่งช่อง มีช่องหูฟังนะครับ อันนี้ช่องเสียบ อ่า อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็มีช่อง HDMI หนึ่งช่องนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปประกอบบนโต๊ะกันนะครับ ผมต่อสายพวกอะแดปเตอร์แล้วก็ HDMI ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นฐานนะครับ ฐานมันนะ แล้วก็มันจะมีตัวอักษรนะครับว่าเป็นฟอนต์นะครับ ชี้มาด้านหน้านะครับ แต่เราจะวางไว้นี่เลยนะฮะ ด้านหน้าครับ ตอนนี้ผมเปิดคอมพิวเตอร์ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ นี่ตัวจอนะครับ ตัวจอนะ เสียบลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะ โอ้ ดังแก๊ปเลยนะฮะ เวลาเสียบเข้าล็อกแล้วมันก็จะดังแก๊ปไปเลยเนาะ โอเคครับ อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งไปที่ฐานเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมเสียบ ตัว HDMI นะครับ กับอะแดปเตอร์เข้าไปก่อนนะ อ่านะครับ ตอนนี้คอมมันดังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมเปิดอยู่นี่นะฮะ เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จอคอมนะ ก็ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับต่างๆนะครับ พวกเลือกเมนูเข้า ปรับแต่งจอเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราจะมองไม่เห็นจอนะครับ <laughs> เอ้ย เราจะมองไม่เห็นปุ่มนะครับ เราจะต้องใช้มือคลำๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็จอตัวนี้เป็นแบบจอไร้ขอบนะครับ ไร้ขอบค่อนข้าง คือขอบบางไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีคิ้วแบบสีดำๆนิดนึงนะครับ ประมาณ ห้า มิลนะ รอบๆจอเลยนะครับ นะ ความละเอียดของจออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็คือ Full HD นะฮะ แล้วก็ความถี่เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็ราคาถูกคุ้มค่าครับ ราคาเต็มๆอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท ใครสนใจก็ลองเข้าไปกดดู นะครับ ก็ในขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยของจอคอมพิวเตอร์เนี่ย เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์เนี่ย ผมว่าราคาเนี่ยถูกถูกมาก ยังไงก็ดูไว้เป็นข้อมูล เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการแกะกล่องรีวิววันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ พบกับผมต่อนะครับ กับรีวิวอุปกรณ์ต่างๆในครั้งหน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ล่ำลาแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย